สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม ก้าวหน้าครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมมาสู่ ตลาดนัดนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมากิน คอหมูย่างนะครับ ร้านคอหมูย่างครับรสเด็ดอร่อยๆนะครับนี่ไปชมกันนะครับ นี่
นะคะที่ตลาดลานดิน market ของเรานะคะเราขายทุกวันศุกร์และวันอังคารนะคะ
ก็จะมีคอหมูย่างก็จะมีไส้ มีซี่โครง มีคอมีหูนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ นี่ก็ลูกค้าก็มาซื้อ ไส้นะครับในไส้ก็ตัดให้ลูกค้าอยู่นะครับ ใครว่างๆก็ แวะมานะครับ ตลาดนัดลานดินนะครับ เปิดวันนี้เปิดวันแรกนะครับ มีทุกวันศุกร์กับวัน อังคารนะครับ อยู่ของกินอยู่แถวด้านหลังสุดนะครับ ติดริมคลองนะครับ คุณผู้ชมว่างๆอยู่บ้านใกล้ๆแถวนี้นะครับ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านคอหมูย่างนะครับนี่ ชิ้นใหญ่ๆโตๆนะครับนี่ ร้าน อะไรเนี่ยหมู คอหมูย่างครับ พาคุณผู้ชมมาซื้อ นี่ ร้านคอหมูย่างครับอร่อยๆนะครับนี่ร้านนี้ คอหมูย่าง น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ วันนี้ตลาดนัดเปิดใหม่ครับนี่ร้านนี้พาคุณผู้ชมมากิน
แต่ที่เรารู้ว่า เดินเข้าไปข้างในนะพี่มีทั้งปลาหมึกย่างมีทั้ง เออ
นี่ครับ ผมซื้อนี่ไปกินนะครับ ไอเขาเรียกว่าซี่โครงครับกับลิ้น น่ากินนะครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม น้ำจิ้มมันทำกองไว้เลย ขอบคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ตอนเมืองใหม่ก็พาเขาไปดู ไปไปขายในโน่น ไปขายเตามีเตรียมไหมเนี่ย